สวัสดีครับ เนมจากช่อง Know Name นะครับ วันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับสำหรับคนกำลังชอบรถเบนซ์วันนี้มี Mercedes-Benz S-Class นะครับ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ นะครับ คันนี้รถมือเดียว ไม่แสนต้นๆเท่านั้นเอง เขาอยากทำสภาพพร้อมใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ช่วงล่างมีปัญหามีเสียง แล้วก็ถุงลมหมอบหมดเลย ให้เรามาเช็คอาการที่เราเจอเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกก็คือถุงลมนะครับ เราจะการเปลี่ยนให้หมด สอง คือช่วงล่างตามรูปเนี่ย ส่วนใหญ่ช่วงล่างทั้งหมดเสียหมดแล้วนะครับ แล้วก็สามก็คือเครื่องเครื่องยนต์มีน้ำมันรั่วนะครับ เราเลยจัดการเปลี่ยนน้ำมันให้เขา แล้วก็เปลี่ยนซีลยางต่างๆ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าซื้อมาทำอ่ะเสียตังค์เท่าไหร่ เขาถามมาเยอะมากเลยว่าเพราะรถนะ มันสภาพสวยๆก็ยังมี สองสาม แสน สภาพปกติมีแสนกว่าบาทเอง มันน่าซื้อไหมครับ ดูให้จบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Know Name นะครับ อยากให้เราทำรีวิวรถอะไรคอมเมนต์ได้เลย คันนี้มา service ใหญ่นะ อาการที่เขาเจออย่างแรกก่อนนะครับ โช้ค โช้คมันจมนะครับ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ยังพอได้แต่ฝั่งนู้นจมนะครับ มีไฟโชว์นะครับ แล้วเราพอเราเช็คเนาะ ตัวนี้นะครับ เนี่ยจริงๆตัวนี้ถ้าให้ดูตัวนี้จะมีน้ำมันนะครับ เนี่ยคราบน้ำมันเนี่ย ซึมนะครับ ซึมถึงข้างล่างเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวต้องรื้อมาเปลี่ยนซีลนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันอีกทีนึง รถเบนซ์แต่คันนี้นะ ลูกค้าใช้มาแค่ไมล์แสนสองเท่านั้นนะครับ คือรถเนี่ยสภาพดี เขาชอบใช้มากนะครับ ข้างในยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ นั้นเขาเลย service ไว้เพื่อใช้นะครับ เพราะจริงๆขายตอนนี้ราคาตกมากเลย ช่างรื้อเครื่องออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง วี หก นะ โหต้องบอกว่ารื้อยากนะครับ แล้วก็มันตามอายุนะรื้อมาปุ๊บนะครับ อย่างที่บอกนะ เวลารื้อมาเราจะเจออาการเพิ่มอย่างเงี้ย ท่อไออากาศออกนะครับ มันกรอบหมดแล้วเนี่ยมันแตกหมดแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ แต่ดูสภาพเครื่องยังดีอยู่เลยนะครับ แต่ตัวตัวยางฝาวาล์วมันกรอบหมดแล้วนะครับ น้ำมันรั่วเพราะมันหมดอายุของมันเนาะ อันนี้ยางฝาวาล์วนะครับ เราซื้อยางฝาวาล์วตรงรุ่น แล้วก็มีหัวเทียนนะครับ ที่เราจะมาเปลี่ยนให้ตรงรุ่นของเขานะครับ ยางฝาวาล์วจัดการซ่อมใช้ยาวๆเลยนะครับ เราเอายางฝาวาล์วนะครับ ติดกาวใส่ตัวฝาวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจัดการใส่นะ ตอนนี้นะครับ ช่างได้จัดการเปลี่ยนโช้คใหม่หมดแล้วนะครับ ออกจากกล่องเลยเนาะ มาถ่ายไม่ทันนะครับ นี่เป็นโช้คเก่านะ บิวสไตล์นะครับ เนี่ยมันรั่วตามพวกนี้นะครับ ตามอายุการใช้งานมันเลยหมอบนะครับ เนี่ยตามขอบพวกนี้มันรั่วหมดแล้วนะครับ อายุ อันนี้จัดการเปลี่ยนโช้คใหม่ทั้งสี่ต้นนะครับ จริงใส่ยากมากนะบอกเลย กว่าจะรื้อทีนะครับ คู่หน้ายังไม่ยากเท่าคู่หลังนะครับ คู่หลังเนี่ยต้องเปิดประตูนะครับ เอาตรงแผงลำโพงนะรื้อออกมาหมดนะครับ เปลี่ยนโช้คใหม่ทั้งหมดนะครับ เนี่ยของใหม่นะครับ สติ๊กเกอร์ยังมีอยู่เลยนะครับ ใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งของใหม่แบบนี้นะครับ รับประกันหกเดือนนะครับ เปลี่ยนยากมากนะ ถ้าจะเปลี่ยนทั้งทีนะครับ service อย่างลูกค้าคนนี้นะครับ เขา service ช่วงล่างไปเลยนะครับ ก็คือ service หมดเลย แต่เปลี่ยนโช้คก่อนนะครับ โช้คหลังถอดยากมากเลยนะครับ จริงๆ คันนี้สภาพดีนะ แล้วใช้คงใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ถ้า service full แบบนี้นะครับ เปลี่ยนครบทั้งสี่ต้นไปเลย ตอนนี้เราจัดการเปลี่ยนโช้คครบทั้งสี่ต้นแล้วนะครับ จัดการ calibrate โช้คทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ รถสตาร์ทนะครับ ไม่มีไฟ Air Suspension โชว์แล้วนะครับ ขึ้นปกติเลย ขับดีมากๆคันนี้มีทำช่วงล่างทำซีลน้ำมันเครื่องที่รั่วนะครับ นี่ ประตูเขาดูดปกติเลยนะครับ ช่วงล่างปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เห็นรายละเอียดเรื่องการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จคันนี้นะครับ ซ่อมประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท ผมขอแยกเป็น สาม ส่วนนะ ส่วนแรกนะครับ ลูกค้าต้องการใช้ยาวๆ จากการเปลี่ยนโช้คนะครับ เป็นโช้คใหม่ after market นะ มีรับประกันทั้งหมด สี่ ต้นหน้าหลังประมาณ สี่หมื่นห้าพัน มีรับประกันด้วยนะ ผมว่าเดี๋ยวนี้มันไม่แพงนะครับ อันนี้โช้คทั้งคันนะครับ สองก็คือพวกยางฝาวาล์วนะครับ หัวเทียน แล้วก็พวกซ่อม น้ำมันเครื่องรั่วนะครับ อันเนี้ยไม่กี่พันนะครับสามก็คือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ลูกหมากปลายแหลกนะครับ ไม้ตีกองยอยเพลากลางนะครับ ยาหุ้มเพลาหลังนะครับ ลูกหมากกันโคลงหน้าหลังจัดการทำใหม่หมด ก่อนทำเสร็จนะครับ ก่อนนำมาขับ เราก็จัดการ calibrate ให้พร้อมทั้งหมด ลบโค้ดทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ขับดีมากเหมือนรถใหม่เลย ทั้งหมดประมาณ แปดหมื่น นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ อันนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสภาพโช้คเป็นยังไง อันนี้คือประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท ผมบอกเลยว่าช่วงล่างโช้คเครื่องได้ใหม่เลยนะครับ เกียร์คันนี้ยิ่งสภาพดีอยู่ ดังนั้นอยู่ที่พี่แล้ว ถ้าพี่ซื้อรถมาสภาพดีๆ ไม่ต้องมานั่งทำ แปดหมื่น ผมว่าก็คุ้มนะครับ หรือใครจะซื้อมาในสภาพที่เครื่องเกียร์โอเค มาทำทั้งหมดเตรียมเงินประมาณนี้ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู สอง สอง ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ตอนนี้น่าเล่นนะ ใครสนใจอยากซื้ออยากขายอยากซ่อม ก็ add ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ